สวัสดีครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้าน มี เก๋ง ของเจ้า Honda เป็น Honda Jazz ตัว V ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นตัวรองท็อป สภาพค่อนข้างโอเค ราคาไม่แพงมาก เราก็ มาดูรอบรถกันเลย รอบรถก็ค่อนข้างโอเค มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งรอบคัน ส่วนล้อก็เป็นล้อเดิมโรงงาน ล้ออลลอย สิบห้า นิ้ว ยางดี คันนี้เพิ่งมา ยังไม่ปรับสภาพ รอบนอกก็จะประมาณนี้ ส่วนภายใน ภายในเรามาดูข้างในกันก็ เดิมๆก็จะเป็นกำมะหยี่ ก็ ลูกค้าก็เย็บหนังมาแล้ว เป็นหนังดำ ดูเบาะ เบาะคนขับ สวย เป็นหนังหมดครับ เป็นหนังดำ ก็แผงประตูทำมาเป็นเบาะหนังหมดเลย ก็พวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชัน ปรับวอลลุ่มต่างๆของ เครื่องเล่น ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ เครื่อง เครื่องเป็นเครื่อง i-VTEC หนึ่งจุดห้า ถือว่าเป็นซิตี้คาร์ที่ค่อนข้างน่าใช้ เรื่องประหยัดน้ำมันก็ เหมาะกับการใช้ในในเมือง ตัวนี้ก็จะมี Airbag ให้มาเป็นสองลูก ตัวนี้เป็น Airbag คู่ระบบเบรก เอ บี เอส ก็ พวก ระยะการใช้งานก็ประมาณ แสนห้า แสนห้าก็ถือว่าโอเคสำหรับรถประมาณ อ่าเก้าปี ก็เรามาดู ภายใน ไปดูข้างหลังกัน เป็นรถเดิมๆไม่ไม่เคยติดแก๊ส ใช้น้ำมัน ทั้งเบนซิน อี ยี่สิบ เติม อี ยี่สิบ ได้เป็นขั้นต่ำ เก้าหนึ่ง ได้ เก้าห้า ได้ ต่อภายในก็เป็นเดิมๆยังไม่ได้ปรับสภาพก็ ไม่มีรอยจอดติดแก๊ส ไม่มี การติดตั้งเครื่องเสียง จากนั้นเราก็มาดูความเดิมของรถกันว่า รถคันนี้มีชนมีคว่ำไหม ดูซับในเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คประตูคนขับ เดิมเม็ดอาร์คครบสวยไม่มีพ่น ไล่ดู ดูลงล่าง เม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์อยู่ อ่าสติกเกอร์กันกระแทกอยู่ยางกันกระแทกอยู่ ประตูหลัง หลังขวา เม็ดอาร์คครบ ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีการเปลี่ยนสี ภายในค่อนข้างสะอาดดีลูกค้าค่อนข้างดูแลได้ดี ไปดูอีกฝั่ง ส่วนท้าย ท้ายเม็ดอาร์คเดิมๆ เดิมโรงงาน เดิมๆ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อ่าเซ็นเซอร์ถอยหลัง ให้มาสี่จุด ก็ค่อนข้างใช้งานได้แม่นยำ ประตูหลังขวาหลังซ้าย ดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ครบ เม็ดอาร์คเดิมก็ สติกเกอร์กันกระแทกของ ประตูก็อยู่ ก็มาดูประตู ฝั่งซ้ายประตูหน้าซ้าย เม็ดอาร์คเดิมเดิมเดิม ค่อนข้างสวยเลย ก็ลดราคาไม่แพงมากก็น่าใช้ สติกเกอร์กันกระแทกอยู่ เพจสวยหมุดเดิมโรงงาน จากนั้นเราก็ มาดูเครื่องยนต์กันว่าเครื่องยนต์จะผ่านไหม รถคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้ ค่อนข้างใช้ทนุถนอมดี เราก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักห้านาทีเราค่อยมาดูเรื่องระบบน้ำกันว่าระบบหล่อเย็นเป็นยังไงบ้าง ก็ภายใน พวกซุ้มอะไรก็เดิมดี ซุ้มก็ซุ้ม ไม่มีเคาะไม่มีแกะ ก็จะมีเรื่องทำสีฝากระโปรงนิดหน่อย เคยทำสีมา ซุ้มซ้ายซุ้มขวาเดิม เครื่องยนต์เราก็มาดูเรื่อง การรั่วซึม การรั่วซึมก็ ค่อนข้างแห้งดีมากก็ Honda ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการรั่วซึมไม่ค่อยมีเรื่องปัญหาเรื่องความร้อน นอกจากเราจะไปทำการติดแก๊สมาความร้อนก็จะสูง ดู กำลังแรงอัดเครื่อง ไม่มีควันไม่มีไอ ไม่มีน้ำมันกระเด็น อยู่ที่ ไม่มีไอนะครับ โอเค เครื่องโอเคอยู่เราก็มาดูสัก ห้านาทีเราค่อยมาดูเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งว่า เครื่องยนต์ ระบบน้ำหล่อเย็นปกติดีไหม โอเคครับตอนนี้ก็ประมาณสักห้านาทีแล้วเรามาดูเรื่อง ระบบหล่อเย็น ระบบ น้ำเป็นยังไงบ้าง เปิดยากสักหน่อยครับ ระบบน้ำก็ ดีไม่ดัน ไม่มีฟองอากาศ ไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ โอเคจากนั้นเรา จะไปลองขับกันเลย ว่า ช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง อัตราเร่งเครื่องยนต์เป็นดีไหมมีสะดุดบ้างไหม เดี๋ยวผมพาไปขับครับ ก็ ระบบกระจกไฟฟ้า ก็ใช้ได้ปกติ หน้าหลังซ้ายขวา ใช้งานได้ปกติ เซ็นทรัลล็อก เซ็นทรัลล็อกปกติ เราก็จะไปลองขับ ดูระบบเซ็นเซอร์ว่าเซ็นเซอร์ถอยหลังใช้งานได้ไหม ถือว่าใช้ได้ครับมีเสียง มีเสียงเตือน จะแคบสักหน่อยครับ <laughs> รถ <laughs> เซ็นเซอร์ใช้ได้จริงไหม <laughs> อ่า อ่าเราไปดูอัตราเร่งกันดูเรื่องช่วงล่างก็ ไอ้เจ้าแจ๊สนี่ก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า การตอบสนองก็ค่อนข้างโอเคอยู่ เราก็ลองสัก สองสามกิโล ดูเรื่องอัตราเร่ง เครื่องยนต์ของ Honda ก็จะเป็น i-VTEC อ่า ก็ถ้าเราเหยียบปกติอัตราเร่งก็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 ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเรากดคันเร่งหนักๆอ่ะเทคก็จะเปิด อัตราเร่งก็ค่อนข้างขึ้นได้เร็วมาก อันนี้เรายิ่งเหยียบปกติเราเรามาลองเหยียบ คันเร่งกดดูว่า เทคทำงานไหม นี่ แบบนี้คือเรียก เทคเปิด อัตราเร่งค่อนข้างดี ช่วงล่างโอเค ศูนย์รถก็ก็ดี รถคันนี้ก็ไม่ไม่มีชนหนักมากไม่มี คว่ำ ก็ถือว่า ถือว่าโอเคสำหรับรถราคาไม่แพง สองแสนนิดๆ ก็หากท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ผมชื่ออุ้ยหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง หรือมาดูรถได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อทันรถคันใหม่ๆที่ผมลง เผื่อท่านใดอยากหารถใช้อยู่ ก็ รีบทักมาเลยครับ โทรมานัดมาดูรถได้ มาลองขับก่อน ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่า เราพอใจที่จะซื้อรถคันนี้ไหม รถทุกคันที่นี่ก็รับผิดชอบ รับประกันให้ทุกคัน ติดต่อมานะครับ